บอกว่าสาวแม่นางดังลีดำลีดีอีลีเดอทรงกับงามนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อใครถึงจ๊อกถึงจ๊อกถึงจ๊อกจ๊อกจ๊อกเอาใครถึงจ๊อกถึงจ๊อกถึงจ๊อกจ๊อกจ๊อกด้วยไงมาไล่คนกระตามสร้างมันบ่หังกะสร้างมันบ่หังจังก็พอได้น้อง ที่อยากคงชีวิต กับแม่นางนั่นแหละ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินทุกท่านทุกคนขอให้กลับไปไว้ทองพันเท่าอยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยวันเวลาลวงขามเลยลวงเป็นเดือน ติดไปรับอีแก้วนางนั้นคือเว่าเลยอยากคำสอบเท่าตายายพอกับแม่สาแล้ว เลยไปถามให้หงแผ่พากันเข้าสู่วัง เวลานี้พญาภูวดลพลกระตั้งเตรียมท่ามาจากหาดเดินนิท่านในท่านใจต่อไปที่ตอนนี้ นำพาพี่น้องเข้าสู่เมืองมิถิลานคร พญาภูวดลพร้อมด้วยเจ้าแม่นันทา
มองเมฆฝนไหลวนทั่วนภาลมพัดมาเมฆดำลอยวนสุดที่รักเหมือนดังเมฆฝนโทลืมคนที่เคยพูดกัน เสียแรงรักเสียแรงรอไปแล้วหนอตัดสายสัมพันธ์เฝ้าอาวรณ์ร้อนรุ่มใจ จดจำไว้รักที่ไม่เคยลืม บทฟังเครื่องจะไปอย่าซึมลบเท่าไม่ไหวและแห้งที่ตัวอายใจตั้งระรองสิ่งนี้ มีแต่ความทุกข์พอทุกข์จะได้ไปดาวได้แก่น้องแต่12อย่าเตรียมตัวเข้าผ้าขวัญลงกันยาน้องลืมบ่ได้หวนพ่อบ่เศร้า เหงาแน่นอนเหงาใจแน่นอนหัวใจนี่ เดือน12ลมตองวีวีเดือนอย่างนี้คงหนาวกายจังเลยยามหนาวถ้าบ่มีคู่เชยคิดถึงจังเลยร่างที่ไม่รู้เลย รู้ดีว่าพี่ลืมน้องได้แต่อย่างไรน้องก็น้ำตาซึมแต่พี่ไม่ตายไม่ลืมรักครั้งหนึ่งก็โอ้เตือนใจ เบิดดาวได้ไปต้องผู้ล้นมันสิเหลือแต่โทนไปความลงลงท้องความดวงแดดแห่งฮ้อนฮ้อนยานแต่ฮ้อนฮ้อนคือพี่ใจนักอื่นนั้นก็เยอะที่อันใจวันเปิดแต่หนาวสะบันความอ่อนลงมา รักเจ้าฟ้าข้ารักเขาชีวัน รักนั้นมีค่ามหาศาลคิดไว้ถึงเขาจากคนนานสิ่งที่ร้าวรานคงไม่จากหัวใจ ใจเดียามที่ทอดนาสิไปไฟน้ำตาย่อมไม่กางให้ กาเว่าร้องสวยสวยถ้ากูเอ้ยโลดมีแค่ไอ คิดหอดไปหาก็บ่ได้สงสารหัวใจร้องกันมาอีกเอ้ย ความซึมความเหงาความช้ำมุกกำดึงงามพระมนอยู่ตอนนี้ความวอดวอดความหายพี่บ่ฟังสองฝากฟังน้ำกันหัวใจคิดหอดไปกับพระบุญแต่เจ้าบุญของเขาบ่เป็นบุญของน้องน้ำตาไหลนอง ตุ่มแม่ เจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
ชมข้อมูลต่อกันแล้วกันครับ กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆแต่สุดท้ายนอกได้บอกได้สั่งกับพอใจเฮาบุญบ่สมเจ้า เอาสำนีกับพอ กอดเพื่ออำลาก่อนวันที่ว่าเขาสิพาเจ้าเขา แม่น้องคนดีลูกเคยเสียทีคนรวยตลอดของกอดเพียงก็สิเป็นของ ขอบคุณคุณครูเบกกี้นะครับ คืนนี้คืนนี้ละขอเป็นของพี่มือนี้เขาสิได้ละนั่งเราหอมนอนนอนหลับลำมาเสียห่างนักใจไม่เป็นของของผู้ดวงใจคืออายมาเสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจู เปิดคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงเชยชมหวานชื่นคิดแล้วกล้ำกลืนคิดนำเนื้อเนียนสูนฟู เหลือใจแห้งลายมองเขาเคยไปมือที่เธอเขาสวนได้แค่เสียดายตัวไอ้แห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัล สุขสันต์เสด็จนนองไม่กล้องเงินสูงหลังใหญ่หักใจผสมขาดไปบุญอายแม่นบ่สมใดใจชมระดำหนมเทียนกินหอมยิ้มยิ้มละหอมแก้มสบลาง ก็ขอสลานา วันสุดท้ายโอ้ เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเมื่อคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงใช้ชมหวานชื่นคิดแล้วกล้ำกลืนคิดนำเนื้อเนียนจูนผู เหลือใจแห้งลายมองเขาเคยอายเมื่อที่ถือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวอายแห่งที่เป็นสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้ เป็นรางวัล สุขสันต์เสด็จนอนนองไม่กล้อมเงินสูงหลังใหญ่หักใจผสมขาดไปบุญอายแม่นพอสมใดใช้ชมระดมหนุ่มเทียนกินหอมยิ้มยิ้มละหอมแก้มสบลาง ก็ขอสลา วันสุดท้ายโอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
น้ำไหลหลังของฟ้าฟังบนว่าเรน แววเสียงแคนเสียงพินถึงใจอายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกลายยังได้เพียงผู้อนง แค่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า ที่ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้จะเงาน้องก็ ไม่มี นี่หรือใจคน สาวคนที่ว่าใจดีจากกันก็เพียง1 ปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญามองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบางอายแทบยังว่าอยู่ถูกเอ้ยสุดต่างบ้านต่างมาต้องบอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาโดนบัดฝ่าฝนมาถึงตามบ่มาโน เจ้า เสียงแคนเป่าเขาแห่เข้าพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาว เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญารักคนจนปีนี้ตัวพี่มองมนมาเมืองอุบลน้องไม่ มา ตา มอง มนไหล หลังไหลไปวังวังไม่ กังคืนมา น้องก็คงเหมือนกันใจเจ้านั้นดังสายฟ้า รักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองว่าบ้านบ้านนี้น้องแสนคือเจ้าคือว่าคือพอเขาเข้าต่อกัน จากมือนั้นจนมาหอดมือนี้มีว่าเพียงแต่ไปผัดว่าใจของนาง สั่งมาโอ้ยลืมอาย
ของแท้ลุกขึ้นมาเด้อบัด ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแกกูเทระเทที่สุดสะบัดฉันมองไม่หยุดแกกูเทระเทที่สุดสะบัดฉันมองไม่หยุดแกที่จริงนี่ป่วยเลยจริงดังดังจริงนะป่วยเลยฉันโบมีของแท้บอกเลยนะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้กูได้ของจริงกูได้ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูดีแท้กูได้ดีแท้มึงต้องโดนตีนจีบหน้ามึงแท้ของแท้มึงดูเว้ยกูได้ของแท้ของจริงดูเว้ย ของจริงไม่เหลามึงก็ดูทั่วกูจีบหน้ามึงกูจะมารั่วคนกระโทษกูกระแทกจีบหน้ามึงแล้วกูดึงมึงกระแทกแจ็คหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหนามึงก็โยกมึงกระแทกฟันหนามึงก็ทุบมึงกระแทกกระโชกกระโชกกระแชกกระโชกกระชากระโชกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ เอาของแท้ขอนแก่นส่งเสียงดังๆเลยเด้อโอ้หลายขนาด แกบอกว่าแกมีของแท้ฉันก็เลยต้องรับไปบอกแม่เพราะกระถางก็สองหลอยให้มาแค่ยืนดูเธอของเธอแกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันมาให้ฉันไปดูขนาดเพลงอยู่โต๊ะซาบูฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าผมเป็นของแท้รถมงรถเมล์ฉันไม่แท้แกทราบว่าเป็นทิพย์จะกล่าวบดแน่แท้ฉันไม่ได้เอาของแท้ได้แย่ของแท้ของแท้นี่ก็ได้ของแท้นี่ก็ได้ของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของจริงนะ ของเธอเทวะของเธอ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 เทวะกาดีนะของเธอเทวะของเธอเทวะของเธอของเธอของเธอกาดีนะของเธอเทวะของเธอของเธอของกินนะของเธอเทวะของเธอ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 เทวะกาดีนะของเธอเทวะ
น้องนันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จ
สองสามมือมานี่สังเกตเบิ่งว่าเป็นท้องบ่ล่ะบ่เคยมาเข้าเฝ้าพ่อกับแม่เลยบ่รู้จักว่าเป็นหยัง
แม่แหละเพคะเสด็จพี่ตั้งแต่พระปิ่นทองออกไปแลนวาวมานั้นก็ส่งคือโลกยาโลกตาพอกับแม่เลยนะเพคะเสด็จพี่
ก็จังว่าพี่ว่าแม่พี่น้องแต่ทำเรื่องนี้ต้องให้พ่อแม่รู้จักเนาะ เขาเสียผู้ใดแตกแซ่เซลมา อามาเด้อพระเจ้าค่ะแต่สองเด้อผู้ใดมาเด้อ
ไปครับ
สวัสดี
มากันโทษไปแล้ว
เรียกคนที่มึงอยาก
เฮ้ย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 
ห่วยไปผู้ใดล่ะฮะนี่
นี่พวกเจ้า
ไม่ยังล่ะ
เป็นผู้ใดไปยังไงไม่ บางอาจลูกหลานเขาไม่ได้เขียนบ้าง นี่พวกเจ้าก็อยากโทษตายดิ
กะย่านอยู่หันแล้วท่าน แล้วท่านเป็นผู้ใดกันล่ะเดี๋ยวแต่ฮะนี่
เราคืออำมาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ขององค์เหนือหัวสิบครองเมืองแห่งนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งว่า
ไปล่ะ
ขี่ขาพระราชาเว้ย
ตายแล้ว
พวกเจ้าทุกคนมีโทษนะเราสินะพวกเจ้าให้องค์เหนือหัวตัดสินโทษแก่พวกเจ้าแยกไปทั้งหมด
โอเคเดียวเลยละ
ตากับยายตัวนี้ มีทุนไรเนาะตากับยายเขาโดนมาวัดที่
ถวายบังคมไปครับผม
ข้อสุขจิตแก่เจ้า
ที่มอบฉันมาเมื่อนี้มีเรื่องสิกราบทูลไปครับผม
ที่เลยในกว่ามาที่
ก็คือว่า พระโอรสปิ่นทองได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ขาว่าสิเดี๋ยวมันมาเป็นนางลูกนางเมีย
สร้างว่าแต่เพคะเสด็จ
แต่นี่ก็เลยมือนัดมือหมายมาโดดแล้ว
จักตำสูง
คือบ่เห็นพระโอรสปิ่นทอง ไปจักแกแล้วเนาะผม
เฮ้ยว้าบ้าหยุดกลับมาทำมันก่อน
ใจเย็นก่อนเพคะเสด็จ
ละสองตายายมาเมาใจของเฮา มันหอนหิงเดละดอน ละคันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวเว้าใจเขาสิเขาตาย โอ้ยโทษของการก้าวไรพระโอรสคือ ประหาร และสร้างบ่เยี่ยมสังขารเรื่องนาทีดินกลับบ้าน
ปาก
ละสู่สังมานกามเอาว่าจามาบอกกล่าวว่าโอรสของเฮา นัดลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ของเวยเดนอง เอ้ยโอ้ย ละนาง นี่ปากเอาได้ พวกเจ้าก็ได้มองมาว่าเอารถของเขานี่นะลูกสาวเจ้าไว้แล้วสิไปสู่ขอพวกเจ้ามันบ้าไปสูงจากที่ป่าเจ้าของความเนาะ
ใจเย็นๆก่อนพระองค์ ความจริงพระเจ้าค่ะ องค์พ่อเสียเอาเราลงเงินต้องมาถามอะไรไปครับผม
แม่ล่ะเบกเสด็จพี่ ปิ่นทองเอ้ย ออกมาให้พ่อกับแม่ถามความจริงเหมือนกันนะลูก
ออกมาเว้ามึง
เกิดอะไรขึ้นแล้วฮะ ทำไมบางคนไม่อยากเสด็จพ่อเสด็จแม่
ก็สุดที่แกเจ้าปิ่นทอง
เกิดอะไรยังขึ้นที่เสียงดังกันน้องเพียค่ะ
ปิ่นทองเจ้าฟังให้ดีรู้นะ ยอดนี้มีสองตายายเขามากล่าวหาว่าเจ้าเนี่ยเป็นลูกสาวว่าเราสิไปสู่ขออันนี้เรื่องจริงหรือไม่ว่ามา
กล้ามาเหรอ
เป็นลูกกษัตริย์ตัดแล้วบอกความจริงได้ลูกหล่ะความจริงเป็นจังไดลูก
คือว่า
ปิ่นทอง
มันคือความจริงพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปิ่นทอง ไปนัดคนจะให้ลูกหลานตัดตั้งมือกูจักบ่
พะยาค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่แต่ถ้าลูกรับปากไป ก็ย้อนว่าลูกอยากได้เบาขึ้นซื่อๆลูกไม่ได้หักไม่ได้มักเลยเด้พะยาค่ะ
สร้างว่าเถอะลูกหลารับปากไปแล้วก็ต้องเฮ็ดได้ในลูก
เห็นบ่ได้ดอกเสด็จแม่
เอาล่ะเอาล่ะคุณยาย แล้วลูกสาวของเจ้าเราอยู่ไส มาน้ำบ่
มาน้ำอยู่ไหมคะพวกฉันไปเอิญก่อนแก้วเอ้ย
เอาอีแก้วบ้ารับติดเดี๋ยวนี้ ใช่อ่ะใช่เหรอ ยี่ใส่สาม โอ้ย ผู้นี้เราพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เป็นลมก็ได้หายใจน้ำบ่ทัน
จะได้ซื้อแสใหม่
ว้าว ว้าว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  ปูจ๋า พ่อปูนั่นสุดแดงๆเนาะ สวัสดีพี่ค่ะ
เยอะ
เนี่ย สวัสดีพี่ค่ะ เก่งเลย สวัสดี
หนีเลย
แกรัก
นี่เป็นยังอยู่พุ่นอ่ะ
ที่รักที่ใจให้กับแก้วแท็กซี่ แบบนี้ลูกหลา
เป็นหยัง
ว้าย พ่อไปตายแล้ว
แต่เหี่ยวใจสินเบิ่งกูสิกองหัวมันเบิ่ง
เดี๋ยวแก้วนี่ต้อยเอาบ่
โอ้ย
ก็ควรให้มันหูไปเบิ่งกันนะ
โอ้ มัน เป็นไงมันยังล่ะ
แม่บาทแม่บาทแม่วันมามาก
โมแมนพ่อจ๋า
ไม่อย่าง
มันหลายกิน
ก็ไม่กินตัวดอกนี่
เอ้ยกินยังล่ะ กันนั่นละ อีแก้วยังมาอาบน้ำอยู่
ว่าอาบทั้งสอง
เออ
ชุ่มฉ่ำ
ปูคือมันบังลูกไป
นี่มันบ้านแล้วคนกันแล้วเฮ้ย
คนดิคะ
คนนี้สิ
คนอีหลีเหรอดิคะ
เฮ้ย อันว่าคนเหลือมันก็ยังจนพ้นติดพวกแล้วแต่
ล่าสุดเป็นจน
ผมจะไปกินแม่งบงคนนี่ไหม
ว้าย
บ่คือดอกเสด็จพอ
คือยัง
คือจังห่วงโซ่โฮมนี่ละ
ยายเป็นถอดถุงร่วมตัด
มึงแต่ละเสด็จพอผู้หายกับผู้หายตะยานกับตะยานปะเนี่ยลูกรับไม่ได้ดอกซอยลูกแน่พระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
โอ้ ย ข้าวลังวิลเลียม
ปิ่นทอง
มีบ้านลูกกระสับสูงส่ง
นี่ละ
บ้านแล้วก็ไม่สัจจะ บ้านแล้วก็เป็นความบ้า เห็นว่าหน้าตาเป็นสีนะ มันมีมันคือเมินมองใด เปิดโอยค่ะ
หยุด
เอาละเอาละ
จ้า
สิว่านักแก้วเราคือว่า
นี่ค่ะ
นักแก้ว
จ้า
ไอ้ที่ว่าต้องการเรื่องแก่ใจกัน
อยากได้ผัว อยากได้ผัวไหมคะ
จะได้ผัว
นี่แล้วนี่ได้พ่อเราเป็นเล่นเนี่ยเป็นผัวเนี่ย
เอาละได้เมื่อพระพุทธเจ้ากับเช่นกันเราเสียความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
จ้า
นางแก้วจงฟังให้ดี
นี่ยังล่ะ
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
เสด็จพ่อ7 วันยังไงลูกไม่ได้หักไม่ได้มักเลยเนี่ยพะยาค่ะ
พ่อปู
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
เอ๊ะยังล่ะ
ให้เจ้าไปนำของอัศวินมาตั้งไว้หน้าพระราชวังให้ได้ทำได้แล้วพิเศษรถแต่ถ้าทำบ่ได้ขวาต้องว่าพ่อจำไว้
แม่จ้า พี่พ่อ มันอยู่ตรงไหนล่ะเขามาสู่แม่นั่นน่ะ
จากหลัก ไปวัดใดก็พ่อวัด